นี่จ้ะ ปังเย็นของเรารับรองวันนี้ อร่อยหวานชื่นใจนะจ๊ะ คลายร้อนนะจ๊ะทุกคน ไปกินด้วยกันเลยจ้ะ ทุกคนสวัสดีตอนเย็นจ้า Guten Abend miteinander วันนี้อากาศร้อนพี่น้องจ๋า เรามีขนมปังจ้ะ เราจะมาทำปังเย็นกินกันให้หายร้อนไปเลยจ้า ทุกคนนี่ ปังนี่เป็นแบบโฮลวีตเนาะค่ะเนาะ เราจะใช้สองแผ่นนะจ้าทุกคน เราจะยอมอ้วนเหมือนเดิมนะจ้าวันนี้พี่น้องจ๋า เรามีอะไรอีกจ้า เรามีกล้วยสุกนี่ที่ต้มแล้วเราจะทำเป็นท็อปปิ้งนะจ้า แล้วเรามีนี่จ้าพี่น้อง เมล็ดแมงลักนะทุกคน ตอนซื้อมาคิดว่าเป็นงาดำนะจ๊ะ ปรากฏว่าเป็นเมล็ดแมงลัก เราก็เลยแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีนมนะจ๊ะ นมสด มีน้ำแดงนะจ๊ะ เราก็จะเติมนี่ด้วยนิดนึงนะจ๊ะ โอเค เรามีน้ำแข็งนี่ทุกคน มีน้ำแข็งที่เราซื้อขนมหวานมาวันนั้นนะ เขาห่อมาให้แบบนี้นะ ก็แช่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวเราจะทุบก่อนนะคะทุกคน มาทำปังเย็นด้วยกันจ้า ทุกคน วิธีการง่ายๆ เอาผ้าห่อน้ำแข็งนะทุกคนนี่ เอาผ้าห่อ เอาผ้าห่อแล้วเราก็จะเอาสากนะจ๊ะ ทุบเลยจ้าพี่น้องจ๋า เขาก็จะไม่แตกไปไหนแน่นอนจ้ะ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว นี่จ้า น้ำแข็งเราก็ทุบเรียบร้อยแล้ว โอเค ไปลงมือเลยจ้า ทุกคน ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนจ้ะ น้ำแข็งลงไปแล้ว โอ้โห เย็นเจี๊ยบ พี่น้องจ๋า ชื่นใจแน่นอน เราใส่เฮลบลูบอยจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เราอยากได้สีสันเยอะแล้วก็เยอะนิดนึงนะทุกคน อันนี้ก็มีรสชาติหวานอยู่แล้วนะ ใส่นมลงไปจ้ะพี่น้อง เราก็เติมนม อันนี้ลงไปอีกจ้ะ ให้แบบเพิ่มความอร่อยนะจ๊ะทุกคน เอาไปปั่นเลยจ้ะ ปั่นเลย ได้แล้ว นี่จ้ะทุกคน เทลงไปเลยจ้า โอ้โห สีชมพู รับรองเย็นชื่นใจแน่นอน นี่จ้ะเราก็มีท็อปปิ้งนะจ๊ะ เป็น เมล็ดแมงลักนี่นะจ๊ะพี่น้อง ป้องไป เราก็จะใส่ กล้วยลงไปด้วยนะคะหนึ่งลูกนะ ตัดเป็นเล็กๆอย่างนี้นะ ทุกคนเราก็จะแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งนี่นิดนึงจ้า ที่เราซื้อมาทิ้งไว้ทำขนมนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะ เติมนมนิดนึงเพื่อความเข้มข้นนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเติมนี่จ้าทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วปังเย็นของเรานะจ๊ะพี่น้อง บัดดีตอนเย็นค่ะ Hello my friends มาจ้าทุกคน เปิดแอร์เย็นๆจ้ะแล้วก็กิน ปังเย็นนะจ๊ะพี่น้องจ้า คลายร้อนด้วยปังเย็นชมพูของเรานี่นะจ๊ะมา หน้าก็สดๆนะจ๊ะอาบน้ำทาครีมแล้วก็มา ทำอะไรเย็นๆชื่นใจกินแล้วก็เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบทุกคน มาจ้ะ อบ เบกเอาอัพโอ้ยบังจอ หาง โอ้โหพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะเด้อ ความอร่อยอยู่ตรงไหนจ๊ะอยู่ตรงที่ ขนมปังนะจ๊ะ นุ่ม หวานอร่อย มันอร่อยมาก น้ำแข็งมันละลายเร็วนิดนึง เม็ดแมงลักเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับทุกคน ปังเย็นของเรานะจ๊ะทุกคนดู อร่อยมาก ชามนี้ก็คืออิ่มเลยนะคะมื้อเย็นของเรานะคะ อากาศร้อนอ่ะไม่อยากกินอะไรอาหารอะไรเลยทุกคน ที่ลงคลิปส้มตำวันนี้กินหลายวันแล้วนะทุกคนกินตั้งแต่หลายวันมาแล้วนะจ๊ะ เม็ดแมงลักอร่อยมากเลยกรุบกรับกรุบกรับ ทุกคน เม็ดแมงลัก ขนมปัง2 แผ่นนะจ๊ะ อิ่มแน่นอน เราก็จะยกถ้วยอย่างนี้เลยทุกคน มันเย็นชื่นใจ เย็นชื่นใจมาก หน้าสดมากนะทุกคนไม่มีคิ้วนะเนี่ย ทำอะไรเสร็จก็ ว่ายน้ำอีกรอบนึงแล้วก็ไปรดน้ำผักนะคะทุกคนแล้วก็มาทำปังเย็นนี่กินกัน ปังเย็นอร่อยมาก เวลาไปซื้อเขาจะทำถ้วยเล็กๆนะคะก็จะล้นถ้วยแล้วก็น้ำแข็งมันก็จะฟูๆขึ้นมานะทุกคนเนาะ มันก็จะอร่อยมาก อันนี้น้ำแข็งเราไม่มีเยอะ มันละลายเร็วทุกคน อ้าวเจอกล้วยแล้ว ขนมปังอร่อยมาก ปังเย็นนะคะ เขาก็จะแบบว่าดูดความอร่อยเข้าไปแล้วเราก็แบบ เมื่อก่อนทำขายนะทุกคนปังเย็นนะ
Genau wissen, ob und wen sie wählen bei der Wahl am Sonntag. Das bedeutet, da liegen für uns Chancen. Ja, die liegen hinten, das ist gar keine Frage. Aber wir kämpfen. Wir wollen diese Chance nutzen. Die CDU
ชื่นใจ
kämpft im Moment mit ihren Parteimitgliedern wie eine Auf den Märkten, an den Haustüren. Und es gibt mir Kraft, denn wir erleben tatsächlich, dass wir Menschen von uns überzeugen.
มี หลายรสนะคะปังเย็นเนี่ยมีรสเผือกรสอะไรนะทุกคนเนาะ
Und ich habe es Ihnen gesagt, ja, Umfragen sind schlecht, aber 50% unentschlossen, da liegt unsere Chance.
Hätten Sie sich aber auch in diesem Wahlkampf mehr Unterstützung gewünscht, beispielsweise von neuen
อันนี้ก็ไม่ค่อยหวานนะคะ จะออกรสชาติมันมากกว่าเพราะเราใส่นมเยอะเนาะ
Merz angerufen und nach Unterstützung gebeten?
Schauen Sie, die Saarlandwahl war immer schon eine eigenständige Wahl. Das Saarland wählt eigenständig und es geht bei dieser Wahl um die Eigenständigkeit, um das Profil des Bundeslands.
อีกชิ้นหนึ่ง พี่น้องจ๋า
Es geht auch um die Frage, wird das Saarland künftig im Bundestag mit einer starken Stimme sprechen können oder wird auch hier im Saarland alles Ampel mit den bekannten Auswirkungen? Wir sehen das Chaos, das im Moment im Energiepaket
ลูกชาย ไม่มีไก่กินเหรอครับวันนี้
Die Rentner sind nicht betroffen, die Studenten
<laughs> ไม่มีใครสั่งไก่ให้หนูกินเหรอ
Auswirkungen im Zuge davon. Und das läuft nicht gut in der Ampelregierung.
ทุกวันแม่นั่งจะมากินไก่
Und deswegen muss man einfach sagen, wir wollen, dass das Saarland ein klares Zeichen setzt für eine
ด้วยวันนี้ไม่มี โอเคค่ะทุกคนลาไปก่อนบ๊ายบาย
klare Haltung, aber für stabile Verhältnisse.
เย็นชื่นใจมากเลยปังเย็น
Mit der CDU, die SPD,
ชมพูของเรา
sie schließen eine Ampelregierung nicht aus.
โอเคค่ะพบกันใหม่ค่ะทุกคนเจ้าเจ้า
Wir sagen klar, dass wir die Regierung fortsetzen wollen und daraus.